สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ 202 วันที่หวนคืนกลับสู่สำนัก ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ถึงแม้ว่าท่านจะมีพลังแข็งกล้า แต่เชื่อว่าพลังอย่างท่านจะสามารถต้านพวกเราหมดนี่ได้หรอกนะ เฮ้อ ถึงแม้ว่าข้าจะสู้พวกเจ้าทั้งหมดนี่ไม่ได้ ก็จริง แต่ทว่าหากข้าสู้ไม่ได้ ข้าก็จะทำลายร่างโพนี้ซะ เจ้ากล้างั้นหรือ ถึงอย่างไรร่างโพที่พูดคุยกับเจ้าอยู่ มันก็เป็นร่างแฝดที่เกิดจากพลังวิญญาณของข้า หากพวกเจ้าก้าวเข้ามาหาข้าอีกเพียงนิดเดียว แล้วล่ะก็อย่ามาโทษว่าชายแก่อย่างข้าไม่เตือนล่ะ น่าขันสิ้นดี ผู้อาวุโสอิ่งซาน ท่านคงลืมแล้วหรอมั้ง ชื่อเสี่ยวเอี้ยน ผู้นี้แต่ก่อนแต่ไรข้าคือนักปรุงโอสถ เจ้ากำลังพูดอะไรแน่ แน่นอนว่านักปรุงโอสถนั้นมีพลังสัมผัสวิญญาณที่ดียังไงเล่า เปิดใช้งานการรับรู้พลังวิญญาณ แน่นอนว่าที่แห่งนั้นคงเป็นร่างจริงของท่านอยู่ละสินะ เจ้าสัมผัสถึงตัวตนข้าได้อย่างไรกัน ดูเหมือนว่าทักษะแบบนี้คงจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อร่างต้นอยู่ใกล้ๆสินะ น่าเสียดายยิ่ง ท่านเองก็เป็นถึงระดับบรรพบุรุษ แต่ใช้เล่ห์แบบนี้นับว่าน่าผิดหวังมาก ไม่ได้ใช้ร่างจริงเข้ามาต่อสู้ แต่กลับใช้จิตวิญญาณแล้วก็หนีหายไปทั้งแบบนี้ ไม่ว่าร่างโพนั่นจะมีค่ามากเท่าใด แต่ชีวิตของท่านคงสำคัญกว่ามากงั้นสินะ เฮ้อ ทำเป็นรู้ดีถึงอย่างไร หากเจ้าได้ร่างโพไปจริง เจ้าก็ยังไม่รู้ตำแหน่งของหัวใจมัน ชายแก่อย่างข้ายินดียอมแบ่งปันความข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้หากเราร่วมมือกัน ข้าไม่จำเป็นต้องใช้หัวใจร่างโพ เจ้า เฮ้อฮ่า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  ก็ได้ก็ได้ ข้าจะลืมมันไปก็แล้วกัน คลื่นลูกใหม่นี่ตามคลื่นลูกเก่าได้ไวยิ่งนัก สงสัยคงถึงเวลาที่คนอย่างข้าต้องทิ้งให้พวกเจ้าจัดการที่เหลือแล้วสิมั้ง มันเป็นของเจ้าแล้ว จึก ข้าอยากจะรู้ยิ่งนัก เจ้าจะถือมันได้นานแค่ไหนกันเชียว ข้าจะไม่ให้ท่านผิดหวังหรอกนะ ผู้อาวุโสอิงซาน ไปเลยชิวๆ ในเมื่อตาแก่อย่างอิงซานตัดสินใจ จากมันแล้ว ตอนนี้เราก็คงอยู่อย่างสงบกันแล้วสินะ ไม่หรอก มันยังเร็วเกินไป ฟึม อา คิดไว้ไม่ผิด ตาแก่อย่างเจ้านั้น ต้องเล่นลูกไม้อะไรแน่ๆ บัดซบ รู้ตัวแล้วหรือ เสี่ยวเอี้ยนเอ๋ย แค้นนี้ตาแก่อิงซานเช่นข้าไม่ลืมหรอกนะ เอาละ เอาละ ในเมื่อ ได้มันมาครอบครองแล้ว เจ้าก็เก็บไว้ดีๆล่ะ เจ้าไม่เอามัน ไปตามหาหัวใจของร่างโพแล้วงั้นเหรอ ข้าสามารถรอมันได้อยู่นะ ไม่จำเป็นหรอกจุดประสงค์ตั้งแต่แรกของข้านั้น ก็เป็นการตามหาร่างโพเพื่อเอารักษาพิษในตัวเจ้าอยู่แล้วนี่ ขอบคุณนะ เตรียมตัวกลับเจี้ยหนาน กลับบ้านเรากันเถอะ นี่น่ะเหรอเจี้ยหนาน ใช่แล้วล่ะ ศาลานั่นคือหัวใจ หลักของเจี้ยหนานเลย ข้าจำได้ ข้างหน้าคือนิกายศิลา ข้าร่วมมือกับเพื่อนเพื่อสร้างมันขึ้นมาด้วยกัน ตอนที่สร้างมันแรกๆ พวกเราต้องสู้ศึกเพื่อแย่งชิงพื้นที่ต่างๆ แต่ทำไมความจริงภาพลักษณ์ถึงได้แตกต่างกับที่เจ้าว่านักล่ะ ไม่คิดเลยว่านิกายที่เจ้าสร้างจะยากจนถึงเพียงนี้ แต่ยังไม่สายไปหรอกนะ ในเมื่อเจ้ามีข้าอยู่เราช่วยกันบูรณะขึ้นมาใหม่ก็ยังได้ ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะเอานิกายพิษของข้ามาช่วยเจ้าในเรื่องนี้ให้เอง นี่ศิษย์น้องเกิดอะไรขึ้นกับนิกายศิลากัน เหตุใดสภาพถึงได้ย่ำแย่เพียงนี้ นิกายศิลางั้นเหรอ ย้ายไปอยู่ที่อื่นนานแล้วเดี๋ยวก่อนนะ เจ้าเป็นนักเรียนใหม่สิท่าถึงได้ไม่รู้เรื่องนี้ พี่สอง ผู้อาวุโสชู่ พวกท่าน หัวเราะกันใหญ่นะครับ เหมือนเราจะลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่านะ เกิดเรื่องต่างๆมากมาย อาจจะมีหลงลืมบ้างถึงอย่างไรเราก็ต้องทำรายงานสรุปเรื่องที่เจอมาด้วยละได้แล้วได้แล้วสำเร็จแล้วสินะ กลิ่นของตัวยาถึงได้หอมถึงเพียงนี้ ชู่เงียบเงียบสิ อย่าได้รบกวนรุ่นพี่ชินหลาน โอสถระเบิดแล้ว นางทำสำเร็จจนได้สภาพเบื้องหน้า ตัวยาน่าจะเป็นขั้นที่สี่รุ่นพี่ชินหลานเป็นรุ่นพี่ที่เก่งที่สุดไม่มีใครเทียบเคียงได้เลยจริงๆน่าสงสารน่าสงสารจริงๆใครพูดน่ะใครพูดว่าน่าสงสารกันใครพูดวะบังอาจมาลบหลู่งานสร้างสรรค์ของศิษย์พี่ได้ยังไง การที่เจ้าได้โอสถรูปร่างแบบนั้นมาในวัยเช่นเจ้านับว่าหาได้ยากยิ่งแต่มันน่าเสียดายตรงที่มันเป็นและแค่ระดับสี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ส่วนผสมของตัวโอสถนั่นแหละ กับตัวพลังเพลิงของเจ้า แต่หัวใจจะอยู่ที่ตัวเพลิง หากเจ้าควบคุมปริมาณและความแม่นยำอีกเพียงนิด โอสถของเจ้าคงจะไปอยู่ระดับสูงกว่านี้แน่นอน นี่ศิษย์น้องเจ้ารู้ทางไปสำนักของนิกายศิลาที่เพิ่งย้ายไปไหม มีบางคนได้วาดแผนที่ให้ข้ามาแต่ข้าไม่รู้ทางช่วยบอกทีสิเจ้าเด็กนี่ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงเสียแล้ว ไม่รู้งั้นหรือว่ากฎที่นี่เป็นเช่นไรกันแน่ เจ้าไม่มีตราของนิกายศิลาอยู่แต่ยังกล้ามาถามหาแถมยังลบหลู่หัวหน้าใหญ่ของนิกายศิลาเราอีกเจ้ามาที่นี่เพื่อก่อกวนศิษย์พี่หลินชินหลานอย่างนั้นสินะ หรือเป็นสายของนิกายไหนกัน เดี๋ยวก่อนพวกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว ไหนบอก เขาบอกว่าทั้งโรงเรียนรู้จักเขายังไงล่ะ ขี้โม้ไปงั้นแหละ มีแค่ส่วนน้อยที่รู้จักน่ะ นี่พวกเจ้า เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดกันเกิดขึ้นข้าจะลงโทษเจ้า อย่าได้หลบเชียว ตึง อาจารย์ ผู้ก่อตั้งนิกายที่หายไปเกือบ2 ปีกว่า ยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกงั้นเหรอ ว้า วู่เจีย ไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ อย่าคิดหนีเชียวนะ ครั้งที่แล้วเจ้าหนีไปไม่ได้สู้ ครั้งนี้ <coughs> อย่าได้คิดหนีเชียวมาต่อสู้กันดีกว่า อู้ฮาว พวกเจ้าสองคนยังไม่เปลี่ยนกันเลยนะ ขอบคุณพวกเจ้าจริงๆที่ทำงานหนักมาตลอดหลายปี ข้ากลับมาที่นี่แล้ว ก็จบตอนที่ 202 ไปเป็นที่เรียบ